สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าการดูแลตัวเองในเรื่องเล็กๆ น้อยๆในแต่ละวันเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับการแก้ปัญหาระดับโลกที่ดูยิ่งใหญ่มากๆ อย่างเรื่องโลกร้อนหรือความยากจนได้ยังไง วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกันครับว่า เรื่องใกล้ตัวเราเนี่ยมันไปเกี่ยงอะไรกับเรื่องใหญ่ระดับโลกได้ยังไง ใช่แล้วครับคำถามก็คือ การที่เราหันมาใส่ใจดูแลสุขภาวะของตัวเองเนี่ยจะสามารถสร้างผลกระทบดีๆ ให้กับโลกทั้งใบได้จริง ๆ เหรอ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่าคำตอบมันน่าทึ่งขนาดไหน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันก่อนนิดนึงครับ ว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเราตอนนี้ มันคืออะไรกันแน่ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือที่เรียกสั้นๆว่า SDGs ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับเป็น to do list ฉบับยักษ์ของโลกเราเลย ที่สหประชาชาติเขาตกลงร่วมกัน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับพวกเราทุกคนครับ แล้ว to do list ที่ว่าเนี่ยมีทั้งหมดกี่ข้อกันคำตอบก็คือ 17 ข้อครับ โอ้โห 17 ข้อ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มันคือ 17 พันธสัญญาที่ทุกประเทศทั่วโลก มาร่วมมือกันทำเพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนเลย แต่ว่า 17 ข้อเนี่ยอาจจะดูเยอะไปหน่อยใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วเราสามารถสรุปรวบยอดให้เหลือภารกิจหลัก ๆ แค่ 3 อย่างได้ครับ นั่นก็คือการยุติความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การปกป้องโลกของเราให้ได้ภายในปี 2030 พอเห็นเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่เบอร์นี้แล้วเนี่ย หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันดูไกลตัวเราจังเลย แล้วถ้าจะบอกว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ที่จะไปถึงเป้าหมายเหล่านั้นได้เนี่ย มันอยู่ในเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุด อย่างคำว่า สุขภาวะล่ะครับ ว่าแต่มันคืออะไรกันแน่ เรามาดูกันครับ คือคำว่า wellness หรือที่เราเรียกกันว่าสุขภาวะเนี่ยนะครับ มันไม่ได้หมายถึงแค่ โอเค ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย จบแค่นั้นนะครับ แต่มันลึกกว่านั้นเยอะเลย มันคือการสร้างสมดุลให้กับชีวิตในทุกๆ ด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย จิตใจ สังคม หรือสติปัญญา และนี่แหละครับคือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลย คือจุดที่เรื่องราวสองเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย จะมาเจอกันตรงกลางพอดี เราจะมาดูกันครับว่าการดูแลตัวเองมันไปเชื่อมกับการดูแลโลกได้ยังไง ลองดูตารางนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย อย่างเช่น พอเราหันมาใส่ใจดูแลร่างกายและอารมณ์ของเราให้ดี นั่นก็คือการช่วยขับเคลื่อน SDG ข้อที่ 3 เรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีแบบตรงๆเลย หรืออย่างการที่เราไม่หยุดเรียนรู้ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็จะไปตรงกับ SDG ข้อ 4 เรื่องการศึกษาที่มีคุณภาพ เห็นไหมครับว่าจริง ๆ แล้วแทบทุกมิติของการดูแลตัวเองเนี่ย มันส่งผลบวกต่อเป้าหมายระดับโลกได้หมดเลย เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มพัฒนาสุขภาพว่าของตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ที่ตัวเราคนเดียวครับ แต่มันเหมือนการโยนหินลงน้ำเลย มันจะสร้างแรงกระเพื่อมออกไปเป็นวงกว้าง แล้วก็ส่งผลโดยตรงต่อการสร้างโลกที่ยั่งยืนอย่างที่เราตั้งเป้ากันไว้ พอสองเรื่องนี้มาเจอกันปุ๊บ โอ้โห มันไม่ใช่แค่เรื่องปรัชญาเท่ๆ หรือเรื่องโลกสวยนะครับ แต่มันกลับเปิดประตูไปสู่โอกาสทางธุรกิจอีกมหาศาลเลย ที่จะมาช่วยสร้างโลกที่ยั่งยืนให้เป็นจริงขึ้นมาได้ กลุ่มธุรกิจแรกที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับ SDG ข้อที่ 3 เป๊ะๆเลย ตัวอย่างนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารออร์แกนิก อาหารจากพืชต่างๆ ที่กำลังฮิตกัน หรือแอปพลิเคชันออกกำลังกาย ฝึกสมาธิที่หลายคนน่าจะมีติดเครื่องกันอยู่แล้ว ไปจนถึงบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือธุรกิจที่มาตอบโจทย์เรื่องสุขภาวะโดยตรงเลย และมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกายอย่างเดียวนะครับ ธุรกิจที่ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสุขภาวะทางปัญญาของเราเนี่ย ก็กำลังโตแบบก้าวกระโดดเหมือนกัน ซึ่งก็ไปตอบโจทย์ SDG ข้อ 4 แบบเต็มๆ ธุรกิจในกลุ่มนี้ก็มีเยอะแยะเลยครับ ตั้งแต่พวกแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ต่างๆ ที่ทำให้เราเข้าถึงความรู้ใหม่ๆ ได้จากทุกที่ทุกเวลา การจัดเวิร์กช็อปสอนทักษะเฉพาะทาง ไปจนถึงของเล่นง่ายๆ ที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆ แต่กลุ่มที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือกลุ่มธุรกิจที่เก่งมาก สามารถยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัว คือตอบโจทย์ทั้งด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมไปพร้อม ๆ กันเลย อันนี้จะเกี่ยวกับ SDG ข้อ 8 และ 13 ครับ เราเลยได้เห็นโมเดลธุรกิจใหม่ๆ เจ๋งๆ เกิดขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจการเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาสังคมโดยเฉพาะ ธุรกิจที่ใช้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy เพื่อลดขยะให้เป็นศูนย์ หรือแม้กระทั่งการสร้างงานสายสีเขียว อย่างงานในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดหรือเกษตรอินทรีย์ ซึ่งธุรกิจพวกนี้เนี่ยเขาสร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็ช่วยดูแลโลกไปพร้อมกันเลย โอเค พอเห็นภาพใหญ่เห็นโอกาสทางธุรกิจไปแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราล่ะ ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่ง เราจะทำอะไรได้บ้าง คำตอบก็คือทำได้เยอะเลยครับ เราทุกคนมีส่วนร่วมได้จริง ๆ นี่คือ 3 วิธีง่ายๆ ที่เริ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้ครับ 1 ก็คือการปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ เช่น ลองลดการใช้พลาสติกแบบใช้แล้วทิ้ง หรือประหยัดพลังงานมากขึ้น 2 คือเวลาจะซื้อของอะไรก็ลองเลือกสนับสนุนธุรกิจที่เรารู้ว่าเขารับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม และ 3 คือการเอาตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมครับ อาจจะเป็นกิจกรรมพัฒนาชุมชนเล็กๆ น้อยๆ หรือกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าโลกที่ดีกว่าโลกที่ยั่งยืนที่เราทุกคนฝันถึงเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นง่ายๆ แค่จากการที่พวกเราแต่ละคนหันกลับมาดูแลตัวเองให้ดีในทุกๆมิติ บางทีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอาจจะซ่อนอยู่ในก้าวเล็กๆก้าวแรกของเราทุกคนก็ได้นะครับ